ก็มีสาดพร้อม เปลี่ยนลุงเหรอ มีเสื่อพร้อม โต๊ะนี่ใหม่นั่งเพิ่นขายมั้งอ่ะ อันเท่าไหร่จ้ะ <laughs> เดี๋ยวมา ฮะ เพิ่นเอาสาดมาจองไว้เออ ฟันบึงหมอลำพอดี พอดีพ่อพ่อเขาเจ้าลงไปมันลงไปยังไงวะ ลงไปยังไงอ่ะ เอาลงไปข้างล่างนู่นเหรอ แล้วแต่คนที่ไปนั่งมั้งอ่ะ เอ้ยเอาโต๊ะไปตั้งเอาเอาร่มก็ดีเลย เพราะยังมีเบิดอยู่บ้านบ่ได้เอามายังมาเลยพี่น้อง แต่ว่ามันไกลเพลงนะต้องไปคุณบอก จะบอกไปเนาะ เนาะ ฮะไหนไหนอ่ะ นั่นเหรอ โอ้คุณ
ตรงนี้ก็นั่งได้
วันนี้เด็กตัวน้อยอ่ะพ่อ มันปวดขา อันน้อยแล้ว มันช่วยคนพอดีได้พ่อ โต๊ะอันเท่าไรจ้ะ
อะไรครับสองร้อยห้าสิบพี่
สองร้อยห้าสิบ
นั่งสบายเลย
<laughs> สองร้อยห้าสิบเหรอ โอ้ ไหน นั่งไหนอ่ะ
ยังไม่จบครับ ยกเข้ามาก่อน